สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะพวกเราอุ่นใจแบนด์นะคะพี่แอนนอยค่ะ พี่โพล่านะคะ พี่สลิมค่ะ พี่หมูค่ะ สุดท้ายนะคะมือกีตาร์สุดหล่อของเราพี่ฟังกี้ค่ะ แม่เป็นยังไงกันบ้างเนาะเมื่อกี้พี่เห็น
แม่แม่ แม่เลย
ทำไมต้องแม่ด้วยอ่ะ
แม่เลยทีเดียว
ก็เห็นน้องๆเนี่ยพับกระดาษกันน่ารักมากว่าจะเป็นสีเขียวสีชมพูเนาะวันนี้ค่ะอุ่นใจแบนด์ของเรานะคะยินดีมากเลยที่มาพบกับน้องๆโรงเรียนหนองขาหยั่งนะคะ เอ๊แต่ว่าพี่หมู
ทำไมจ๊ะ
พี่อนอยลืมอีกคนนึงอ่ะ
แต่เดี๋ยวก่อนลืม เดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวให้น้องๆขยับไปข้างหลังนิดนึงก่อนอ่าขยับไปนิดนึงอ่า
ใช่
เพราะว่าคนนี้เขาใช้พื้นที่ในการเปิดตัวเยอะ
คือว่า เปิดฟอร์ให้พี่เขาหน่อยนะ
เขาใช้พื้นที่ในการเปิดตัวเยอะ
จริงๆแล้วเมื่อกี้นี้บอกว่า
ค่ะ
จะจะอะไรนะขาดขาดคนไหนนะ
เอ่อขาดคนนึงแต่ว่าพี่อนอยเห็นว่าเขากำลังหลับอยู่แต่ถ้ายังไงเนี่ยเราอยากรู้จักเขาเราไปเรียกเขาพร้อมๆกันนะคะ
ไม่ต้องถามน้องก่อนอยากรู้จักจริงป่ะ
เออ ไม่ได้ถามน้องเลยอ่ะ
ไม่ได้ถามเลยใช่ไหม
น้องๆอยากรู้จักไหมคะโอเคเสียงดังขนาดนี้พี่โคล่าน้องๆเดี๋ยวเรียกตามพี่อนอยนะหนูน้อยหมวกแดง หนูน้อยหมวกแดง หนูน้อยหมวกแดง หนูน้อยหมวกแดง
กาละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว หนูน้อยหมวกแดงได้ลุกขึ้นจากเตียงที่แสน
โอ๊ยพอแล้วพอแล้วไหวไหว
แสนจะอบอุ่นในบรรยากาศแสงแดดอ่อนๆในยามเช้าเช้า
โอ้ ย สบายใจจังเลยวันนี้อากาศสดชื่นมากเลยโอ้มีน้องๆเยอะมากเลย Good morning. Good morning. My name is อ่า Good morning. My name is หนูน้อยหมวกแดง แล้วน้องๆล่ะคะชื่ออะไรเอ่ย What's your name? น้องโบ What's your name? ชื่ออะไรครับ น้องเตย
เธอชื่ออะไร My name is ฉันชื่อว่า
ชื่ออะไรคะ น้องจ๋า
What's your name? เธอชื่ออะไร My name is ฉันชื่อว่า
ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรนะครับ น้องแฟรงค์
หนูน้อยหมวกแดง หนูน้อยหมวกแดง
ค่ะ
วันนี้ต้องไปตลาดให้คุณแม่นะคะ
อ๋อค่ะได้ค่ะ
แล้วก็ต้องไปซื้อผลไม้
ผลไม้
อืม
อ๋อได้ค่ะคุณแม่ แต่ว่าเอ๊ะผลไม้ภาษาอังกฤษสะกดว่ายังไงเนาะใครรู้บ้างเอ่ยใครรู้ไหมคะรู้น้องอะไรครับ
ผลไม้ภาษา
น้องเจภาษาอังกฤษว่าไงครับสะกดว่าไงเอ่ย
เอาใจช่วยเพื่อนหน่อย
อ๋อ banana ใช่ banana เป็นผลไม้เก่งมาก แต่ว่าเดี๋ยวพี่สะกดผลไม้ให้ดีกว่าว่ามีผลไม้สะกดว่ายังไง เดี๋ยวสะกดตามน้ำหมวกแดงนะ F R U R T อ่านว่าอะไรเอ่ยโอ้แปลว่า
แดงวันนี้คุณแม่ต้องการต้องการแอปเปิล
แอปเปิ้ล
เจ็ดลูก
เดี๋ยวก่อนแม่หนูจดก่อนนะแอปเปิ้ลเจ็ดลูก
แล้วก็
โอเคค่ะ
ส้ม
เอาส้มค่ะ
อ่าแปดลูก
แปดลูกเจ็ดแอปเปิ้ลเจ็ดส้มแปดโอเคค่ะ
โอเคเดินทางดีๆนะ แล้วก็รีบกลับบ้านล่ะ
ได้ค่ะชอบหนูว่าต้องรีบไปดูเซเลอร์มูนต่อนะ ได้
ถาม
ใครจะไปซื้อผลไม้กับหนูน้อยหมวกแดงมีไหมคะ
ไปไหมไปไหม
ไปเนาะไปไหมตรงนู้นไปนะงั้นเราก็ไปพร้อมกันเลย
ไปเที่ยวกันไหม ไปกับพี่แล้ว
เมื่อหนูน้อยหมวกแดงได้ถึงตลาดก็อยู่ที่ร้านประจำของลุงเต่าก็พบว่าลุงเต่าเนี่ยกำลังสนทนากับชาวต่างชาติด้วยความงงๆนะ เด็กดีของหนูน้อยหมวกแดงก็ต้องรีบเข้าไปช่วยลุงเต่าอย่างทันที
โอ้พูดไม่เป็นโอ้ มะม่วงมะม่วงหรือเปล่า ไม่ใช่แอปเปิ้ล แอปเปิ้ลเหรอหลาน
โอ้
เอ้า
สวัสดีค่ะคุณ
เอาสวัสดีจ้ะหลาน
งงๆอ่ะ
โอ้ยิ่งกว่างงอีก
หรอคุยอะไรกันอยู่อะคะ
ลุงคุยกับหัวฟูนี่ไม่รู้เรื่องอ่ะ
แค่หัวฟูเขาเป็นฝรั่ง
นั้นหนูน้อยหมวกแดงช่วยลุงเต่าหน่อยได้ไหมอ่ะ
ช่วยได้ไหมคะ
โอ้โห
งั้นเดี๋ยวมาช่วยหนูน้อยกับหนูน้อยหมวกแดงก็แล้วกัน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Hi
Uh, what is this?
Apple. เก่งมาก Apple
ยา
อ่านว่า
Apple.
Apple.
เก่งมาก
What is this?
Orange. แปลว่า โอเค
And what
เอาไว้ทำส้มตำอ่ะ
is this?
Papaya น้องก็บอกมา
P A
ปะไปปะไปยา
ไปอ่ะ
ปะไปยา
And what is this?
Banana โอ้ แปลว่าอะไรนะ
Thank you เด็กๆ Thank you หนูน้อยหมวกแดง
ซื้อเหรอ
ขอบคุณค่ะ
ถามเฉย
ตัวพูดชัดจังนี่
หนูทำให้หนูพูดภาษาไทยชัดมากอ่ะ
มากเลยโอ้โหอ่ะหนูน้อยหมวกแดงขอบใจมากหลาน
ไม่เป็นไรค่ะ
เดี๋ยวให้หนูแดงอ่าหนูหนูแดง
หนูแดงหนูแดงไหน
หนูแดงนับนับนับจำนวนแอปเปิลที่ว่ามีทั้งหมดกี่ลูกเป็นภาษาอังกฤษเด็กๆนับได้ไหมครับ นับเป็นภาษาอังกฤษนะ
ต้องถามก่อนหนูน้อยหมวกแดงอยากได้กี่ลูก
เดี๋ยวพอนับเสร็จนะ เดี๋ยวจะให้แอปเปิลเนี่ยกับน้องๆทั้งหมดเลยที่นับได้นะเอออ่าเดี๋ยวเราคุณคุณลุงคุณลุงใครเนี่ยคุณเป็นคนไทยหรือคนต่างชาติเนี่ยเป็นลูกครึ่งแล้วใช่ไหมโอเคอ่ามานับภาษาอังกฤษนะครับว่ามีแอปเปิลทั้งหมดกี่กี่ผลอ่ากี่ลูกนะครับ ถ้านับได้ให้หมดเลย ถ้านับไม่ได้ เดี๋ยว เดี๋ยวคุณลุงเต่ากับเออใครนะ
ฝรั่งฝรั่ง
ฝรั่งเรากลับไปกินที่กรุงเทพนะอ่าช่วยกันนับนะครับ ช่วยกันนับนะครับอ่านับเป็นภาษาอังกฤษนะทีละลูกทีละลูกเบาเบาเบาเสียงเบามากโอเคได้หนึ่งลูกนะโอเคโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
อยากกินแล้วเหรอ
โอเคเดี๋ยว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 อะไร เอาเอาคืนเอาคืนก่อนเอาคืนก่อนเมื่อกี้เหมือนจะไม่ถูกไม่ถูกนี่เก็บคืนนะลูกไหนไม่ถูกเก็บคืนเอาใหม่เอาใหม่เลยเก็บคืนหมดเลย ถ้าผิดถ้าผิดถ้าผิดเก็บคืนเลยเก็บคืนเลยอ่าใส่ตะกร้าให้ทีละลูกจะได้ทั้งหมดหรือเปล่าอ่าเต็มตัวนับไป ใส่ตะกร้า ใส่ตะกร้า ใส่ตะกร้า
ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเอกอยู่นี่
โอ้โห ว้าวป หกให้หยุดไว้ก่อนป หกให้หยุดไว้ก่อน ต่อไปให้ป ห้า ป ห้าไหวไหมป ห้าก็ยังไหวป ห้านะครับอ่ะต่อไปเราจะให้ตัวแทนทีม นะครับตัวแทนทีม เด็กหญิง เธอชื่ออะไรนะมิ้มหรือมินนะ มิวนะครับให้มิวนับผลส้มดีกว่าว่ามีปอมิวปออะไรคะปห้าเลย ปอเอ่อเดี๋ยวนะ ทีมมิสยูมิสยูปสี่สู้ไหวไหมปสี่ บอลปสี่สู้ไหวเหรอ ปอ่ะไม่ใช่ทีมไหนที่ใช้น้องๆเอ่อที่ให้ตัวแทนน้องๆเนี่ยปอที่น้อยที่สุดจะเป็นผู้ชนะปสามไหวไหมทีมไหนไหว
ไม่ได้เรียนอ่ะไม่ได้เรียน
ปสามไหวไหมเอางี้